สบายดีเนาะโอ้มืเอนี้เท่งเอนี้มีอาหารดีๆกินแล้วมืเอนี้เนาะเออบาวบาดเพิ่นเอาซีนนปามาเฮ้วโอ้ยมากำลังมาเต่เว่ไม่เมื่อยู้ดีนายพานวาดเพิ่นเอาซีนนปามาเฮ้อว่ะมาปั่นเดียวว่ะหาจักเพิ่อนอันนเฮ็ดอะไรต้องเพิ่นยังได้กันซีนนปาน่ะเนาะเอออันนี้นะซีนนปาหนะบ่าวบาทอันเจ้าเอันเลยได้เจ้าได้บ่ vô đá có chữ đây này, ừ, này năn ha, Bà? Vô ăn đâu ơi, nhảy đây nô, xong là... bê... ôi, hèn dư ở ôi, đều ở đấy, các bác dư khâu ở đây các mà tới nè dư khâu rồi đây nè, ô, khop trái khop trái, ô, được ăn rồi làm บ่เลยน้ำมันนากรดาน่นหนาผันบาทเพ่ได้ฮะขึ้นได้ไนมยูห้ติวนติวบ่เออแถวขึ้นน้องมือหนอขึ้นเอาหมูป่าเนาะมือนี้ขึ้นบ่โอ้เสียไปซอยยืนไหนพ่อเลนซอยปันดิวเนาะบ่วานเนาะเอาน้อยบ่โดวาหวานนี่เอาค้าดีเดียวนนั้นบ่เอายายนี่หมูป่าก็นเนา ôi đi ăn hà lè đi ăn coi mua pa lè mua này cả đi ừ. cháu này hơi cá lên ôi ừ. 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 cá lên nhìn ở từ sau này cá lên cắm nốt và nhìn sau này nên đọc đẹp đây cá lên đây ừ. mà họ thường su với cả chỉ đây soi chín bàn đều đấy bạn เพื่อไปได้ไปเอาลาโคเดอนี้เด้อเออแนวมันยังงตัวมันยังก้นมันต้นเด่นทำรา่าาก็มันต้นกะกด้อาเลยจะไ่ด้อยาช่ชโน่กโอ้ยน่มันวาอย่างนั้นเนาะ มูบปรปในน่องเห็นมั้เนาะมีไงมูชอบปลายนึงไปช้ำมันไ่ช้ำบ้าคอยไดนะน้อยรุดนอยนึงโอ้เจ้าดรุดขับไงนึงตอนนี้ชอยชอยกินอย่นี่แล้เล่เออออยกินกอนเอาบอน่้อาคไปเนาะบึกเอา้ โอ้ได้ก,ก,ก,กนน้อยขะคักแหละมึงน,นี่สิเยอะเขาเยอะปันนี่อ้าพอเนาะก็มาติดได้สวยก็้ันนี่นี่ทังโนกโอ้เชียวเก้มกันเลยได้เสียวเฉียวยุ่ง,งเลยได้สวยก้อน,นสวยสวยีมอกับโ่วงสีขกเลย Ô oh, năm ở đấy đấy tập hai mát. Nè là? Ni lẽ thằng nóng klett, hèn nhi mát. Ni mát. Ni như Ni จะพูดบานนี่ใช่ใช่อืมหัวหน้านอะไรเนาะอืมสามคนสามเออตอนนี้ก็ชิดได้ช่อยชีดปันเดลได้ปะนี่เฮ็ดชาพูดทุกคนเลยได้หมูป้าก็ยังมาใช้เอ็นบลาชูอยู่เนาะอือ้ยดี๊ด <laughs> ใส่ได้ใส่ได้ใส่รสก,กินกโ้ยถนัดเอว่าใส่เว่ยใส่งานโอ้ยจักเลยด้อคนมักกินจะมื้อเลยโอ้โได้ลายตัยนะ้นี่ลายปะฮะปก่อนงกรูมาเนาะเขีะอืม่ะ รูมันก็พอได้แก่ได้เล็กน้อยเนาะสิ้นมันเล้วน้อยเนาะสิ้นก็แล้วแตดชินก็แล oh ้วแต่ก็เดิมตอนชินแล้วก็เฮาก็สิได้เมอได้เมอหัดกินใ่บ้านเพื่อแล้วไม่ทาตะเทินทุกยันยันยังมากินอยู่ในมอเมนบ่อได้กินกินอยู่ี่เสลิมเมาเมาน้าไม่น่าปอ นันบ่บงเอิตัวนันน่นตรวออเออนได้หนมปั่นคนนาโอมึงเคยปั่นพลอน้อตงแตเด็สอง้อรออืออือเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้เนาะอ้าวเอาแบนี้ก่อยปั่นเลยกอามณรักแบบันปั่นแล้วะสามพูดโอ้ในลายเต็มด้ย ดดทางนี้พัดเยอะกินเ้าก่อนล่ะพาวันนั้นเลยเนาะแกงนกยิงเอาเส้นนี่นกกระเล่นเนาะก็จะบอกกินแล้วนกเสียกาจะกินน้ำในนั้นไปเลยกินนั้นซอยชิ้นมูไปแล้วกินได้มาเอาชิ้นก็ตะกอนเลยว่ามาสูบเพื่อนเอาเพื่อนเอาก้อนนะเอาแล้วได้บ้างไหมเอ้เอาก้อนได้เอาตัวน้อยได้ก่อนเลยเออแล้วแต่ได้หาขึ้นว่าปั่นจะท้ำเดียวอยู่ อย่างแต่บ <Diamond, Metal. S 1> ่าวปั่นนัดนแล้วเนาะเออเอาเอาเอาเขาลงกระได้เอาเลยพอดียังขาเวปเยู่เนาะเรียบร้อยเขาจะ่วยๆได้ไหมนี่เอาเซี่ยวได้เลยเออเวผพอดีได้ถ้วยหนึ่งเต็มถ้วยพอดีโอ้หารป้าบันยะได้ถ้วยนึงดีกว่าเอาลงเซีเอ่อเอาเอาดิบุดงันอันนี้ของค่อยเออหอมค่อยบซกเซวปั่นเธอแล้วเมื่อชูไม่กินแล้วเนาะโอไ้ไม่เท่ากินได้ไม่เท่าเออหมักหมัก ซีนหมูป่าอยู่เนาะโอ้เสบลยออเสี้ยล็กสองสามต้นนี่โอเคแล้วอืมขากระสบมันโน้ยเซลสตาโนอะสีซอยก็น่ากอซอยกินแล้วแัดนี้ก่อนหลัเยอะนี่เหมือนเบ่เ้ยเอาทกี่าวเดี๋ยวก่อนอไอเดี๋ยวก่อนกินมากมดเอาของเจ้ากนได้เดียวเนอะอได้มันมืด ซอยเอาไปแก๊สเขาเกมาแต่เอาชิ้นหมูอะไรเขากกได้เขาได้ลายได้ได้พลยคคาได้พลราคาลด้จะา่าวมาเลยบ้านเชัยไอ้น้องมดไอ้น้องมดไแบ่นึง่ยูเขาบาววัดแก้มก่อนมามาซูมาเอาเอเอากันแล้ว้เยนาโอ้ยคไดชิ้นมูแต่เทพนี่นบ่าวชิกินนั่นซอยคักๆพอ่ะโอ้ย กินนะ้ำน้องไว้นาะก็เขาเชี่ยวเล้วเลยเนาะบม่ได้กินของเขามาให้กินแหลกมาหนีิสิเกงเอาบัตรนีไม่ได้กินแล้วสวยเนาะมันน้อยสิเกงใช่วายเอาผักกำลังต้มวายอยู่ฮะเนาะผักเกงใช่วายกูบนี่เนาะกระดูกมันน้อยเดียวเนะาะใส่ซีดมันพอได้อยู่ข่าวนึงเนาะปั่นกันสองขูดสาผุด ก็ดูเมืนกันได้แต่ช้อนี่ละกะดูแข็งนะ 压力。 สโยอยางหมดแล้วเอาแก้มองก็จะวัดเดีวๆเอสมสือสินุปาแล้ว

สักกบาท <c oughs> ใค้บ่เคยลองมาเด้อ

หมอกระลังพดแล้วเนาะอหอมเซวายได้อหอมซีนูปาเซวายโอ้ยหอมซอยๆล่ะหมอพดบวกก็ได้โอ้ยใส่ข้าวเบือกันได้จะมีรสชาตินะบ้านเฮาแกงต้องใส่ข้าวเบืออ่าพอปลูกเลยมาเจอมีสุ่มแล้วในวันจะหนังใส่ผักหอมต่อ Côn, con con con. Hãy nghe thôi đi ra sửa thôi nữa. hoặc để nghe nữa. Hãy để thôi nữa. Hãy để thôi nữa. Hãy หมูป่าผลิกินเนาะหมูป่าสอบปลายอย่างนั้อนๆอยเ่ะ

เปิดยุวายออนอะไรอกนวายออนเสร็จ huh. ร oh. oh. ีจับตอนันเื่อฮะพรีจับตอนันอโอ้ยปงได้อุ้ยหอมดุทวดใช่วะ เปิเปอดหรอวะฟิสิบหกเกออออก็จะมักปีกหน่อยละปีกแน่มาอย่งนั้นั้นนะแกงซีนนปลาใส่หวยอ่ออเละอยู่ขักเลย cặp pí mà mình đem mình đi. hai mình con chúng ta kín nó vô đi mình dẫn đây ăn nắm ăn bé ăn vô hôn mà cho nên cái số lại pí mua nó ôi oh, hẹm này, hôm cún cún này cả xin mù xếp xúc lên nó mời hơi, mời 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 má. mời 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 sẹp mời mời treo mời mời không? mời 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 ตีหมูปลาฮะโอ้ใส่แล้วนี่ยมันเสบเนาะชื่อสมจใจๆนั่นนึงสีหมูบวหอมเลยเพื่อเลยหอมสีหมูบวหอมกับแก้มหอมแล้วแล้วสีหมูกับแจ้วเนาะแจวมะนาวกับแกงแกงตักแล้วเนาะเออออตัก่ะเาไปกินบ่นีนกินได้บ่ไหน,นอาหารเสพเสพมาเนี่ย แกงหมูปลาแกงได้ป hmm. ิ <S <S ้งได้เอาจะปรก่อนเอาซนเอาปิ้งซีนูปลาละก่อนงั้นเอาแกงมันมาเลยเขาเด้อเข้า Ở đây thoát rau, đi thoát rau, đồng đi thoát rau, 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 à